ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้ามาสู่ Not So Berry Legacy Challenge รุ่นที่ เจ็ด แล้วนะคะ เอ๊ะ รุ่นที่รุ่นที่เท่าไหร่วะ <laughs> รุ่นที่ เจ็ด สีชมพูค่ะกับคิตตี้แล้วก็เคอร์บี้ เด็กๆจะเกิดในอีก หนึ่ง วัน แปลว่าวันนี้เราอยากจะพัฒนา skill ของเจ้า Sunrise Berry เนี่ย ให้แตะเลเวล สาม ทุกอันก่อน ตอนนี้น้องขาด Thinking กับ Potty อย่างหนักหน่วงมากๆ เราก็เลยจะปลุกบราวนี่ขึ้นมาเลยนะคะ เอาอี Sunrise จะดื้อสิลูกไม่เอา Sunrise หนูต้องเรียนรู้เรื่อง shape นะลูกมา mheeMEE จะสอนให้เนี่ยให้พ่อหนูมาสอนไม่เอาไม่สะบดใส่ลูกไม่เอาไปสอนกันดีๆโถ นี่แล้วพ่อแม่บ้านนี้คิตตี้หนูมานั่งเย็บผ้าเองเลยเหรอลูกพ่อซาเวจก็คือตามคิตตี้แบบต้อยต้อยต้อยเด็กๆทำไมหัวแดงอย่างเงี้ยหิวกันเหรอลูกไม่มีว่างอาหารไว้บนโต๊ะมาหยิบกินสิลูกหนูหนูง่วงนะลูกอ๋อพ่อหนูจะมาอุ้มไปนอนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวmheeMEEสั่งให้เลี้ยงเด็กก็คือเหนื่อยมากแต่เราก็ใกล้จะหลุดพ้นกับวัย toddler เต็มทีแล้วนะคะวันพรุ่งนี้เด็กๆเขาก็จะเติบโตเป็นวัยชายกันเต็มตัวแล้วนะเคอร์บี้หนูตื่นแล้วเหรอตื่นมายืนเฉยๆไม่ได้นะลูกเรามีอะไรต้องทำเยอะมากเลยอ่ะลงมากินข้าวก่อนอุ้ยเนี่ยสิ่งที่รอคอยทุกอย่างเติบโตค่ะเดี๋ยวจะให้มา harvest all เลยอ่ะเด็กคนนี้ตัวเน่าอีกแล้วไปไป bubble bath time please ซาเวจช่วยเอาลูกไปอาบน้ำด้วยได้โปรดคนนี้จะลงมาเล่นไวโอลินไม่ได้วันนี้เธอต้องเลี้ยงลูกนะมา polish perfection ก่อนสิหนูหนูจะไปเล่นส้วม <laughs> เดินมาอย่างเก่าไปเล่นส้วมมา nap หน่อยดีกว่ามาคิตตี้นะนั่งเย็บผ้าแล้วก็เย็บจนได้ด้วยคุณผู้ชมทำที่ห้อยผักอันนี้ทำขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้สั่งอะไรเลยโอเคเดี๋ยวห้อยไว้ให้นะคิตตี้ตาหนูตาหนูเก็บทุกอย่างแล้วเฮ้ยต้นนี้มันให้ผลอันอื่นด้วยอ่ะซึ่งมีประโยชน์มากเลยนะเราว่าเราจะเก็บไว้ก่อนส่วนดอกไม้เนี่ยเราจะขายทิ้งไปนะคะเราไม่เคยเห็นซาเวจเขาออกห่างคิตตี้เลยมาบ้านนี้ก็คือเดินตามมาต้อยต้อยต้อยในส่วนของเคอร์บี้เดี๋ยวเคอร์บี้จะต้องขึ้นมาอาบน้ำครับซาเวจนายอย่าเพิ่งตามเมียเวลานี้ได้ไหมมาซ่อมของแพนเค้กก็คือกินกันแล้วก็วางไว้ทั่วบ้านเลยให้ตายเถอะคิตตี้หนูไม่มีอะไรทำเหรอลูกงั้นเดี๋ยวเราจะให้คิตตี้เนี่ยเขาออกไปสอนโยคะนอกบ้านหน่อยนะคะเราจะได้เก็บเกณฑ์สีเขียวๆของคนในบ้านเราคนอื่นเนี่ยไว้กลับมาเล่นกัน <laughs> นี่แหละนี่แหละต้องใช้ trick อะไรหลายๆอย่างมาช่วยในการเล่นเกมมากๆเลยลูกค้าวันนี้จะเป็นตระกูล Nightfall สองคนแล้วก็อุ้ยบูบี้ไม่เจอนานมากเลยเอาบูบี้กับกีกี้ดีกว่า <laughs> เอามาสอนเอามาสอนโอ้โหฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะคุณครูคะคุณครูคะก่อนจะสอนนี่มา make offering ก่อนเลยที่เรามาเนี่ยเราจะมา bribe เจ้าบ่อวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีอันนี้นะคะเราจะให้คิตตี้ bribe ไปเลย หนึ่งพัน ลงทุนค่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ถูกใจอ่ะเขาไม่ถูกใจการโอ้โหอะลงทุน ห้าพัน แปลว่าเราลงทุนไป หกพัน แล้วนะกับบ่อนี้เขาขึ้นมานะว่าเขาไม่ถูกใจตอนนี้เขาบอกว่าเขาถูกใจมากอาจจะได้เฮ้ยได้กลับมา สี่พัน ไม่มาแม่ สี่พันห้าร้อย นี่ของเคอร์บี้ตื่นเต้น make a wish อะขอหน่อยขอเงินหน่อยเราลงทุนไปกับบ่อนี้ หกพัน เหรียญนะคะแล้วก็ สี่พันห้าร้อย เมื่อกี้เป็นเงินของเคอร์บี้บ่อนี้เป็นตาสีทองเขาจะให้อะไรเราโอ้ยคุณผู้ชมคืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะหายไปอีกสองร้อยห้าสิบเอ้าโอ้โหคุณผู้ชมแล้วเงินหายไปอีก หกพันน่ะเซ็งมากเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิตตี้หนูมาสอนโยคะลูกก่อนที่จะโดนแย่งมาคิตตี้สอนเลยลูกเดี๋ยวเราจะโดนคนอื่นแย่งนะคะทำเป็น private โยคะแล้วทำไมเหลือคนเดียวให้เราเลือกวะทำไมอ่ะงั้นเราลองทำเป็น public ดูนะดูสิว่าจะมีคนมาจอยกับคิตตี้ไหมเพราะว่าเราไม่สามารถเลือกลูกค้าเองได้เลยตอนนี้มีคุณเอไลซามาร์สมาแล้วนะคะแล้วก็อ้าวอาริเดียแกไปอยู่ไหนมาฉันเรียกไม่ได้โบบี้ทำไมโบบี้เป็นคนแบบนี้โบบี้ <laughs> เดินโป๊กลางสายฝนเลยแม่โอเครอบนี้ได้สามคนนะไม่เป็นไรคิตตี้สอนไปลูกเอ่อคุณอาริเดียคะไม่ใช่นอนจริงๆค่ะตื่นค่ะได้มาอีกสามร้อยห้าสิบสองขอสอนต่อเลยได้ไหมคะ Public ต่อเลยค่ะสักสองรอบคิตตี้สอนต่อสอนต่อเดี๋ยวนี้เลยใครจะมาเรียนไหมใครจะมาเรียนไหมสามคนเหรอคุณครูโยคะเรียนด้วยกันไหมคะ คุณเอสเมจูเวลไม่เรียนโยคะด้วยเหรอคะครูงงเลยว่าทำไมวันนี้เราโดนแย่งคลาสนะเดี๋ยวนะตาหนูตาหนูมาที่นี่ทำไมลูก <laughs> เคอร์บี้ฝาแฝดก็คือตัดกันไม่ขาดเลยเคอร์บี้ขอขอลองกับเคอร์บี้ได้ปะหยอดไปหนึ่งเหรียญดิไม่ใช่ skill หยอดไปหนึ่งเหรียญได้ปะเคอร์บี้แบบไม่ต้องขอพรอะไรเลยไม่ต้อง bribe ไม่ต้องอะไรเลยอะไอ้บ่อนั่นมันเอาเงินเราไป หกพัน กับ เจ็ดพัน แล้วอะเคอร์บี้ไปช่วยหน่อยลูกเผื่อว่าวันนี้โอ้โหสีแดงอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยคุณผู้ชมดวงโคตรซวยเลยอะอุ๊ยเอาเงินไปหมดเลยเหรอทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยหายไปสองพัน เนี่ยยิ่งโลภลาภยิ่งหายของจริงโอ้หัวปวดหัวปวดเราก็แค่อยากจะได้บ้านให้เด็กสองคนนี้ทำไมมันยากจังแล้วตาหนูของเราก็คือเครียดสุดๆไปเลยมันก็ควรเครียดอะอามาฉี่นะแล้วก็มาดูแลตัวเองคิตตี้หนูก็กลับบ้านมาด้วยลูกก่อนที่หนูจะไปอาบน้ำอะไรหนูไป rummage for decoration ได้ไหมเออทำรัวๆไปเลยคิตตี้ได้โปรดสิ่งนี้อาจจะเป็นทางออกให้กับเงินของบ้านเราไม่อยากจะโกงเยอะคุณผู้ชมในหัวเรามีวิธีหาเงินเยอะมากๆเลยนะคะที่แบบว่าหาทีเดียวแล้วได้บ้านหลังนั้นเลยก็ได้แต่ก็เนาะไม่อยากโกงอ่ะอยากเล่นไปเรื่อยๆเคอร์บี้หนูไม่รู้สึก flirty เลยใช่ไหมเครียดมากเลยเหรอเออเครียดเครียดก็มาทำโยคะหน้าบ้านนะเคอร์บี้นะคิตตี้หนูเป็นไงบ้างลูกนั่นแหละหาออกมาหาออกมาเยอะๆเลยขอบคุณนะคิตตี้น้องคนนี้ทำไมถึงโกรธาอย่างเงี้ยนี่มีแพนเค้กเหลืออยู่ลงมากินสิลูกกินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวหนูให้พ่อซาเวจอาบน้ำให้หนูต่อเลยนะส่วนเด็กคนนี้รู้สึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับขยับอ่ะมาคุยกับตุ๊กตามาเล่นเชฟโอ้โหเด็กบ้านนี้เดินกันสุดๆเลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้มีทางเชื่อม mheemeesim ไม่อยากอะ mheemeesim อยากแบบว่าแยกความเป็นส่วนตัวให้กับสองบ้านนี้หน่อยเอ้าแล้วตาหนูเรารู้สึก flirty แล้วมาเขียนนิยายต่อลูก Write a Genre Book Romance หนังสือเล่มแรกที่เราจะเขียนกันใน episode นี้จะชื่อว่า The Mafia's Child นะคะจากของคุณ M R S M S R นะคะขอบคุณมากที่เสนอกันมาเราจะต้องให้ผีแม่แอนมาช่วยเราหน่อยละ skill ของเจ้า Sunrise นี่เดินทางเป็นยังไงละบ้าง Thinking สอง Potty สอง ต้อง Thinking สาม Potty สามนะเราถึงจะได้แบบว่าโตไปและเลี้ยงเขาง่ายๆหน่อยคิตตี้โอ้โห เก่งมากลูกคิตตี้นี่อาจจะเป็นทางของหนูหนูเอาเงินไปบูชายัญไว้เยอะเลยทุบทิ้งนะคะทุบหมดแล้วมีเงิน สองหมื่นสองพัน แล้วค่ะเดี๋ยวให้คิตตี้มาคุยบ่อนี้ทุกวันเลยจนกว่าจะได้คิตตี้อ่ะเพิ่งไปคิตตี้คิตตี้หนูเอาเงินไปลงทุนที่ไอ้บ่อเวนนั่น <laughs> ขอด่าหน่อยนะเฮ้ยเอาเงินจะไปหมดเลยเออเอาคืนมาลูกคิตตี้อุ้ยบ่าวนี้บ่าวนี้ต้องไปทำงานแล้วเหรอสอนลูกเอออยู่ทำไมสอนนานจังเลยอ่ะเสร็จแล้วรีบไปทำงานเลย supportive ใครเออซาเวจกับเจ้าตัวเออแชมเปญใช่ไหมโอเค แล้วแชมเปญหนูเน่ามากให้พ่อพาไปอาบน้ำสิลูกคนนี้เขาทำงานกี่โมงวะเนี่ยทำงานห้าโมงนี่หกโมงแล้วมัวแต่เลี้ยงลูกโอ้ฉันละเชื่อเลยขอบคุณมากเลยนะซันไลท์หนูไม่เล่นส้วมทำไมซันไลท์จะไปเล่นส้วมอย่างเดียวมา study shape ลูกล็อตที่สองกับคิตตี้เบอร์รี่ที่คอยคุยพวกนี้มาให้เราทำเงินมีเงิน สองหมื่นสี่พัน ละค่ะ <laughs> คิตตี้หนูมาอาบน้ำบ้านนี้ไหมลูกบ้านนี้ดูแบบว่าห้องน้ำไม่ว่างเลยอะซาเวจนายถูพื้นหน่อยแล้วนายก็ซ่อมของด้วยเดี๋ยวนะแชมเปญอาบน้ำหรือยังแชมเปญอาบน้ำแล้วแชมเปญมาเล่นเชฟครับส่วนเคอร์บี้หนูเขียนหนังสือเสร็จแล้วหรอสั่งให้เขียนหนังสือยังไม่เสร็จเลยน้องอาจจะเครียดจัดๆโอ้ยบ่าวนี้ได้เลื่อนขั้นค่ะคุณผู้ชมเขามาทาง musician นะเนาะเราจะให้ไปเป็น musician ได้เลยสู้เขาลูกซันไลท์สู้เขาลูกเก่งมากลูกขาดค่าการพูดคุยเหรอเออขาดค่าการพูดคุยงั้นเคอร์บี้หนูตื่นมาหนูตื่นมาสอนลูกหนู potty train การ potty train จะให้เด็กได้ค่าสังคมไหมนะซันไลท์เลิกเล่นเชฟก่อนลูกได้เงินอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยสี่ลงสี่ร้อยโอ้โหเงินเข้ารัวๆเดี๋ยวนะแล้วก็คือเคอร์บี้กับเจ้าตะวาวนี่เนี่ยก็คือป่วยกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะแต่บาวนี่เขาถือยาอยู่แล้วเขาก็ยังไม่ได้กลับบ้านอ๋อซาเวจได้มาสี่ร้อยเพราะว่าโทรไปลาป่วยแบบปลอมๆอ้าวแล้วทำไมเพิ่งได้เงินวันนี้วะ <laughs> งงเว้ยซาเวจในอาการเป็นเช่นไรอะนายมาถูบ้านหน่อยสิเดี๋ยวหลานหลานมาทำไม พันช์พันช์หิวไม่ใช่เหรอลูกของกินอยู่นี่ลูกพันช์มากินตรงนี้เคอร์บี้บอกให้สอนลูกอึอึไงเคอร์บี้ห้ามนอนคืนนี้ห้ามนอนทำความสะอาดส้วมให้ลูกนั่นแหละซันไลท์หนูช่วยเหลือตัวเองได้ไหมลูกไป go potty ด้วยตัวของเจ้าเองอึอย่างไรให้ค่าอารมณ์เป็นวากาวากาเอเอเอ <laughs> ห้ามเลิกอึจนกว่าจะเลเวลสามไม่นะอาหารเน่าหมดแล้วบราวนี่นายกลับบ้านมาแล้วนี่แล้วนายมายืนเต้นอะไรตรงนี้แต่ไอคอนยังคงอยู่ที่ทำงานนะคะโอ้ขอเป็น manage world แป๊บนึงไม่ไหวจะเคลียร์โอเคบราวนี่เขากลับมาอยู่กับเราแล้วนะบราวนี่นายต้องมาเสิร์ฟอาหารหน่อยเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยอาหารหมดสต็อกแล้วเสิร์ฟดินเนอร์ทำอะไรก็ทำไปคิตตี้หนูตื่นมาแล้วหนูก็ลงไปนอนเมื่อกี้จะให้คิตตี้ทำกับข้าวหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วเว้ยจานเดียวมันไม่พอนะสิบราวนี่นายหิวนายกินไปก่อนเลยนะแล้วนายมาเสิร์ฟอีกสักสองสามจานนะคะเพราะว่าเด็กบ้านเราคือเยอะมากแล้วก็กินกันโหดมากจริงๆซันไลท์จะเลเวลสามแล้วลูกจะเลเวลสามแล้วซันไลท์สู้สู้ซันไลท์สู้ตายซันไลท์เลเวลสามแล้วคุณผู้ชมถ้าเด็กเขาเลเวลสี่เลเวลสามอย่างนี้ก็คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องโตไปจะได้เลี้ยงง่ายๆแล้วก็หิวมากๆขาดค่าการพูดคุยมาลงมาตรงนี้ลูกเดี๋ยวพ่อเขาทำเสร็จละพ่อทำเสร็จพอดีเลยอะลงมากินเลยนะส่วนบราวนี่เดี๋ยวนายก็นั่งคุยกับลูกไปนะหนูจะไปนั่งกินที่ไหนลูกหนูจะมานั่งกินตรงนี้เหรอบราวนี่นายมาคุยกับลูกหน่อยสินั่นแหละลูกแล้วเดี๋ยวไปนอนนะลูกกินให้เสร็จก่อนนะคุยกับพ่อหนูไปโอ้ยซิมหลายตัวจะจัดซาเวจนายตื่นมาทำไม ตื่นมาปวดจีโอใครเข้าเราไม่กดอีกเนี่ยแชมเปญหนูตื่นแล้วหรอหนูหิวเหรอลูกโอ้โอ้โอ้โอเคมีมีล้างจานให้นะลูกๆ <laughs> ลูกหลานเยอะฝุ่นมาอีกค่ะมานี่มานี่มากินอาหารตรงนี้ลูกคนนี้ก็หิวใช่ไหมคะคนนี้ก็มากินอาหารได้เลยค่ะ Sunrise หนูง่วงใช่ไหมลูกกินเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูให้ใครก็ได้นะลูกมา bedtime story บราวนี่ไปก็แล้วกันตาหนูตีสามตาหนูนอนไปเลยนะลูกนะโอ้ยบราวนี่สามารถ write jingle ขายได้แล้วค่ะขายเลยค่ะมันเร็วมากๆเลยนะแล้วก็เพลงเขาก็ยังแต่งไม่เสร็จสักทีเนาะเดี๋ยวแต่ง jingle เสร็จแล้วก็แต่งเพลงต่อหาเงินเข้าบ้านกันแบบว่าสุบๆค่ะน้ำพักน้ำแรงคนในบ้านแล้วหนูหนูหนูเศร้าอะไรอ่ะมีมีก็เอาอาหารออกมาให้ก็มากินสิน้องพันช์ <laughs> อยากยุ่มเด็กไม่ไหวแล้วแชมเปญหนูอาการดีมากเลยแชมเปญหนูขาดอะไรลูก potty ใช่ไหมอ่ะหนูมาฝึก potty ลูกให้พ่อซาเวจมาพาฝึกนะคะ jingle ได้ห้าร้อยโอ้โหสุดยอดไปเลยแล้วก็แต่งเพลงต่อให้เสร็จด้วยเดี๋ยวนะเราแต่งเพลงยังไม่เท่าไหร่เลยเหรอ Sunrise ก็คือหลับไปแล้วข้าวก็กินไม่อิ่มโอ้ว้าวแต่ว่าวันนี้วันพฤหัสจะเป็นวันเกิดเด็กๆหรือเปล่า <gasps> ใช่จริงๆด้วยถึงวันเกิดเด็กๆแล้ว <laughs> ความวุ่นวายมาเยือนเคอร์บี้ตาหนูตื่นอ๋อตาหนูเขียนไม่ได้เพราะว่าคอมพังโอ้ว้าวมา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  repair ก่อนอ่ะตาหนูซ่อมไปนะลูกเรากลัวอะไรแค่ให้ซ่อมคอมพิวเตอร์เองกลัวเก่งมากหนูหนูซ่อมเสร็จแล้วหนูช่วย resume writing the mafia Child ให้มันจบจบไปด้วยนะครับเออลุกขึ้นมายืนเออทุกอย่าง reset เองหมดเลยในตัวซิมฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วหนูมาเขียนให้เสร็จลูกซาเวจนายว่างใช่ปะเราว่าเราจะโทรจ้างแม่บ้านนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราดูแลบ้านไม่ไหวแล้วจริงๆ hire service นะคะเราจะจ้าง one time นะคะจ้างเป็นครั้งๆไปนะประหยัดกว่าเพราะว่าบางทีเราดูแลไหวอะไรอย่างเงี้ยเนาะคิตตี้หนูตื่นแล้วเหรอลูกหนูหิวเหรอหนูมาเสิร์ฟอาหารเลยลูกอาหารมันเน่าบ่อยบ้านนี้อ้าวเดี๋ยวนะแล้วบาวนี่เขาหายป่วยแล้วเหรอเขาก็หายด้วยตัวเองได้เลยเออฉันก็งงมากเลยไม่เคยเป็นแบบนี้เลยทำอะไรก็งงเกมมันเป็นอะไรเดี๋ยวนะเห็นหัวสี peach peach หยุ่มส้วมอยู่อ๋อ <laughs> สไลด์ทำไมถึงชอบเล่นส้วมมาคิตตี้หนูทำกับข้าวเสร็จหรือยังยังไม่มีใครทำอะไรเสร็จทั้งนั้นคิตตี้ทำอาหารเสร็จแล้วหนึ่งจานโอเควางไว้ตรงนี้นะคะเผื่อเด็กๆเขาไม่หยิบกินแล้วเดี๋ยวจะให้คิตตี้เนี่ยเขาเริ่มทำเค้กเวียนกันเลยอยากกินเค้กสตรอเบอรี่นี่เพราะว่ามันสีชมพูชมพูแล้วก็ peach peach ด้วยซันไลซ์ไปไหนอะลูกไปเล่นบ้านตุ๊กตาหรออุ้ยวันนี้ได้ สี่พันแปดร้อย เลยนะกับค่าหนังสือของเคอร์บี้สุดๆไปเลยครับอุ๊ยเสียงอะไรอะอ๋อคิตตี้ทำกับข้าวจนถึงเลเวลสิบเออแล้วทำเค้กเสร็จยังเดี๋ยวโดนหยิบไปปักเทียนจองไว้ก่อนเลยนะคะ add birthday candles คิตตี้ไม่ขึ้นไปสิลงมา <laughs> add birthday candles แล้วก็ถูพื้นหน่อยส่วนใครตื่นแล้วบ้างซาเวจในตื่นแล้วหรอนายไปกินอันนั้นนะโอเคเยี่ยมยอดซันไลซ์เลเวลห้าการเดินเฮ้ยเป็นไปได้โอ้โห สไลด์มากินข้าวก่อนลูก กินก่อนแล้วค่อยนอน หนูไปเล่นอะไรมาลูกสไลด์ทำไมสภาพหนูเป็นอย่างนี้ กินลูกไม่โวยวายเคอร์บี้เขียนเสร็จแล้วเหรอ What achieve an achievement เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคอร์บี้ดูไม่ทันแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็น best seller นะ มันยากมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เคอร์บี้เนี่ยเขามา sell to publisher ก่อน โอ้ในส่วนของคิตตี้นะคะ เราจะโทรไป plan a social event นะคะ เราจะจัดงาน birthday party ให้กับเด็กๆกัน ไม่คุยกับลูกบอกให้โทรไปจัดงานไง แล้วเคอร์บี้ publish เสร็จแล้วมา harvest เอาคิตตี้ได้โปรดขอร้องอย่า bug ได้เป้าทำที่สั่งเด็กไม่ต้องสั่งวางลูกลงคิตตี้ <laughs> Reset Object Debug อยากให้โตแล้วไม่ไหวแล้ว plan social event ก่อน Birthday Sim ก็คือเด็กๆ สาม คนนะคะของบ้านหลังนี้ กลุ่มลูกค้าของเรา เอ้ยไม่ใช่กลุ่มลูกค้า แขกในวันเกิด จะเป็นญาติของเรานะคะ กาฟิลเออ เขาต้องเรียกกาฟิลว่ายายป่ะวะเด็กๆอะ่ะ แล้วก็ต้องตัวตึงสมศักดิ์ต้องมา Happy Everyday ไม่ได้เจอนานแล้ว คุณแคโรลีนเมียวก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะเนี่ย คุณซีเคเพอร์ฟูมาดูหน้าหลานหน่อยไหมบลอสซัมโจโจ้คือใครอลิเดียไนท์ฟอลกับอาชูราก็ต้องมาชวนมาแค่นี้ก็พอนะคะ จัดงานที่บ้านของเราอุ้ยบ้านสวยจังเลยว่ะพอมันเป็นรูปอย่างนั้น คือคนโทรมาเสนองานให้เคอร์บี้เยอะมาก เยอะมากๆ แบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วก็ใน episode ที่แล้วมีคนสังเกตด้วยว่าคนโทรมาเสนองานสุบสุบสุบจริง ๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่หยุดเสนองานเลยอะหนูหนูง่วงเหรอลูกหนูไป nap ก่อนน้องพันช์เดี๋ยวหนูจะโตเลยมันมามามาโอเคงั้นเราให้เด็กโตเลยดีกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน mheemeesim เขาก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วมาที่นี่ไอ้เจ้าแชมเปญอยู่ไหนลูกเดินมาตรงนี้เออน้องพันช์หัวทิ่มบ่อไปแล้วหนึ่ง maid คือยังไม่ได้กลับบ้านเพราะว่างานหนักจัดๆซันไลท์หนูทำอะไรอะลูกหนูเพิ่งนอนเหรอโอเคหนูโตเป็นคนสุดท้ายอยู่แล้วไม่เป็นไรอะตื่นมาละ candle save นะคะเดี๋ยวจะให้คิตตี้เนี่ยพาลูกเป่าเทียนหน่อยสมศักดิ์แกอย่าหยิบนะเว้ยแม่ค่ะพาหนูไปโตหน่อยสิคะหนูอยากโตจังเลย ไปเร็วไปเร็ว birthday นะลูกนะ เอายืนเดินติดกันไปหมด <laughs> Happy birthday นะลูกซาเวชนายมาที่นี่สินายอยู่ไหนอะลูกนายเกิด โอ้ happy birthday นะน้องพันชูโตแล้วโตแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เราจะ random ให้น้องพันช์เลยนะคะ พันช์เป็นเด็กขี้เกียจ <laughs> แล้วก็ให้น้องพันช์เป็นเด็กที่มี creativity ก็แล้วกัน อุ๊ย ผมสั้นผมทรงเดียวกับซันไลซ์เลย ต่อไปก็คือเจ้าหนูแชมเปญตัวนี้ คิตตี้หนูปักเทียนก่อนลูก add birthday candle ซาเวชนายจะเดินไปไหนนายมันนี่เลยนะ แชมเปญให้แม่หนูเป่าเค้กหน่อยลูกเออของคิตตี้เบอร์รี่ สวัสดีทุกคนนะคะ วันเกิดลูกชายดิฉันเองค่ะ เออซันไลซ์สไลด์ลงมาตรงนี้ลูกเออ maid เมิดยินดีกันไปหมดเลย โอ้ยพูดไม่ทันแล้ว Happy birthday นะลูกแชมเปญโตมาจะหล่อเหมือนพ่อไหมเนอะ random ในหนึ่งสองสามเป็นเด็ก cheerful แชมเปญเป็นเด็กที่ mental เขาดีก็แล้วกันเนาะหุยแชมเปญอย่างหล่อครับฟันห่างด้วยครับ เหลือคนสุดท้ายแล้วค่ะ Sunrise Berry เคอร์บี้หนูมานี่ลูกมาปักเทียน ปักเทียนเสร็จแล้วหนูไปพา Sunrise นะคะ Help out Candle Sunrise Berry ตาหนูโตแล้ว โอ้ยทำไมมันกล่องพังไม่พักเลยอะมาโตได้แล้วลูก Sunrise โอ้ยสไลด์อย่าเพิ่งเศร้าสิลูกวันนี้วันเกิดหนูนะครับ คุณพ่อก็อยู่ตรงนี้ทั้งสองคนเลยฮับบู ฮับปูดเอ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากว่าจะหน้าตาแบบไหนหมุนเลยลูกหมุนเลยลูกรุ่นสีพีชนะคะอุปนิสัยที่ล็อกไว้จะต้องมีเลยก็คือ foodie lazy แล้วก็เป็นเด็ก goofball เราว่าในวัยเด็กเนี่ยเราอยากให้เป็นเด็ก goofball เพราะว่ายังอยู่กับพี่น้องแล้วก็พ่อแม่ที่บ้านเนาะในส่วน aspiration เราจะให้เขาทำเป็นโซเชียลโอ้โหใส่หมวกมัดผมไว้แล้วก็คือหน้าแม่โมโหใครมามาเรามาแต่งตัวเด็กๆใน cast กันนะคะแล้วนี่ก็คือ Sunrise Berry ในชุดทุกๆวันนะยังไม่ได้แต่งนะคะคุณผู้ชมเข้ามาดูแบบว่าเพียวๆให้ก่อนก็คือไม่รู้ว่าหน้าเหมือนใครอ่ะเหมือนรวมๆกันระหว่างเคอร์บี้แล้วก็บราวนี่จริงๆนะแต่ออกจะไปทางบราวนี่ป้าดูจมูกดิคุณผู้ชมไม่ใช่จมูกตระกูลเบอร์รี่ของเราเลยอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูที่ผมน้องกันก่อนนะคะผมน้องเนี่ยเราได้ลง CC ไว้แล้วก็ CC อันเนี้ยทิ้งลิงก์ไว้ใน description box นะคะเผื่อใครอยากจะไปโหลดเล่นมาเราก็จะเปลี่ยนสีได้แบบว่าละรัวแบบนี้เลยเราจะบอกว่าสีสวยมากๆเลยนะคะถ้าถามมีมีให้อธิบายอะไรเกี่ยวกับ CC บอกเลยว่าไม่รู้เรื่องค่ะโหลดมาเล่นอย่างเดียวเรารู้สึกว่าสีเนี้ยคือสีพีชที่แบบว่าใช่อะเรารู้สึกว่าสีนี้คือใช่พีชแต่งตัวเด็กๆทั้งสามคนเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ใช้ผมสีพีชกับเด็กๆทั้งสามคนเลยคนนี้คือ Sunrise Berry นะคะชุด everyday ชุด formal ชุดกีฬาชุดนอนชุดปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อนแล้วก็ชุดหน้าหนาวคนต่อไปคือน้องพันช์นะคะหรือว่า Savage Junior เพราะว่าเหมือน Savage แบบเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คิตตี้เลย Savage ล้วนๆเลยชุดทุกวันของน้องชุดทางการชุดกีฬาชุดนอนชุดปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อนแล้วก็ชุดหน้าหนาวนะคะต่อไปน้องแชมเปญคนนี้คือแบบว่าหน้าตาเอาเรื่องมากเลยอะคุณผู้ชมดูหน้าน้องดิดูคิ้วดิเราไม่ได้ไปปรับอะไรเกี่ยวกับโครงหน้าหรือ genetic ของเด็กคนไหนเลยนะคะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไปเลยคือไอ้หนูนี่มันน่าเอาเรื่องมากเลยอะแชมเปญอะและชุดทุกวันของน้องก็จะเป็นชุดนี้นะคะเราจะแต่งให้น้องเนี่ยออกดำๆชมพูเนาะชุด formal ชุดกีฬาชุดนอนชุดปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อนแล้วก็ชุดหน้าหนาวนะคะและสำหรับใครที่ถามว่าเออคนต่อไปคุณมิจะเล่นกับเด็กคนไหนเราก็ต้องบอกเลยว่าเราเล่นกับสายตรงนะคะกับเคอร์บี้นะเอ้ยไม่ใช่เคอร์บี้กับซันไลซ์มาเคอร์บี้หนูนอนตรงนี้เลยเหรอลูกเคอร์บี้หนูไปเขียนหนังสือต่อได้ไหมครับแต่หนูต้องมี mood อารมณ์ flirty ก่อนใช่ไหมอ่ะหนูมาตรงนี้ก่อนวันนี้ก็เป็นปาร์ตี้วันเกิดที่จบไปแล้วคิตตี้แขกเหรื่อมาแบบนี้อย่าให้เสียของนี่คิตตี้มาถ่ายรูปโปรโมทคลาสโยคะนะคะแล้วก็ teach คลาสโยคะซะหน่อยหาเงินซะหน่อยค่ะคุณซีเคค่ะสมทบทุนค่าเค้กของเด็กๆหน่อยนะคะทุกคนซันไลซ์ก็คือนอนลงไปตรงนี้เลยสิคะ โอ้ลูกเคอร์บี้เราบอกว่าให้นายตื่นขึ้นมาไม่ใช่ว่าตื่นแล้วไปนอนใหม่อะเดี๋ยวขายดอกไม้ก่อนต่อไปเราจะให้เคอร์บี้กิน flutter berry อันนี้นะคะน้องจะได้มี mood อารมณ์ flirty ขึ้นมาเอ่อกินแล้วไม่ flirt กินแล้วกินอีกกินจนกว่าจะ flirt ก็ยังไม่ flirt แล้วเขียนได้หรือเปล่าไม่ flirt ก็คือ romance เขียนไม่ได้โอ้เคอร์บี้อะวูฮูกับบราวนี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีเด็กๆทำอะไรกันลูกเดี๋ยวจะไปอัปเกรดห้องนอนให้นะมากินข้าวกันลูก grab a serving คิตตี้หนูสอนกี่คนอะสอนคนเดียว เรียกไปสี่คนสอนสมศักดิ์อยู่คนเดียวสมศักดิ์นี่คือจากแต่ก่อนที่มาเรียนโยคะก็คือดูติดใจนะมาเรียนอยู่คนเดียวเลยเมื่อไหร่คลาสโยคะของคิตตี้เขาจะเต็มบ้างนะไม่รู้เหมือนกันนะเอาอีกทีได้ป่ะคิตตี้ทำเป็น private อีกรอบหนึ่งคุณ ซี เค สมศักดิ์ happy แล้วทำไมอาริเดียเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วเราชวนเขาไม่ได้วะฉันไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยเอ้านี่วิกตอเรียเพอร์ฟูมนี่เดี๋ยวนะนี่ญาติเรานี่ซาเวจนี่นี่นี่น้องหรือหรือใครเอ่อพี่สาวของนายหรือเปล่ามาคุยกันหน่อยสิมารับแขกหน่อย Birthday Party Complete แปลว่าถ้าอีเวนต์มันจบลงเนี่ยเราก็จะเอาของในอีเวนต์มาขายได้ด้วยนะคะอีกสี่ร้อยสิบเหรียญแล้วคือทำไมเขาไม่เรียนโยคะกันวะเขาเดินมาอยู่ที่เสื่อแล้วเขาก็เดินออกไปอะคุณผู้ชมเหลือสมศักดิ์คนเดียวอะโอ้คนอื่นกลับกันหมดแล้วอะถุงเท้าอันนี้ก็คือ List on Propsy ของคิตตี้ก็ขายไม่ออกนะคะบอกเลยว่าหัวปวดมากตอนนี้คิตตี้หนูอยากจะล้างจานหน่อยไหมลูกเคอร์บี้เขียนเสร็จแล้วหรอยังไม่เสร็จนี่ทำไมเลิกเขียนล่ะอ๋อเขายังไม่ได้เขียนโอ้ยไม่มีซิม <laughs> เล่นซิมหลายตัวงงไปหมดแล้วเคอร์บี้มานั่งเขียนลูก romance แล้วก็เออเขียนไปชื่อหนังสือเล่มนี้นะคะจากของคุณเชลโลสวิฟต์เจ็ดศูนย์ห้าห้านะคะ Love at First Sight นี้เล่นคงเล่นคำจาก Love at First Sight ใช่ไหมตอนนี้เราขอเข้ามาอัปเกรดเตียงให้กับเด็กๆก่อนนะอันนี้เตียงของ Sunrise แล้วก็จะมีเตียงของแชมเปญกับ Savage แต่ทีนี้กล่องของเล่นอาจจะต้องมาอยู่มุมนี้บลาฟี่ไปอยู่มุมนู้นลบกระโถนทิ้ง nesting block ก็ลบทิ้งได้เลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาโตกันแล้วเต็นท์อันนี้เราว่าเราจะเก็บไว้ก่อนเคอร์บี้เขียนเสร็จแล้วหรออุ๊ยเร็วมากเลยอ่ะหันไปดูคนนู้นคนนี้ทีได้ไหมอ่ะได้ไหมได้ bestseller ไหมตื่นเต้นไม่ได้นะคะโอ้โหแค่สองเล่มแต่เป็นสองเล่มที่ยากจริงๆใครมาเตะขยะบ้านฉันอีกแล้วเหมือนจะง่ายนะ aspiration เนี้ยแต่ว่าติดตรง complete three bestseller เนี่ยยากจริงๆเราเคยเล่นไปแล้วในหนึ่งร้อย baby อะเนาะรู้เลยค่ะอ่ะมามา publish ค่ะวันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าค่อยๆสะสมเงินไปนะคะแล้วเคอร์บี้ก็ไปนอนเลยตอนนี้เราเหลืออยู่ข้อเดียวจริงๆที่ยากมากๆเลยแล้วเราคิดว่าอาจจะมีต่ออีกสัก episode หนึ่งมั้งก็จะจบกับรุ่นนี้แล้วนะเร็วมากเลยยังไม่ได้บ้านเลยแต่ก็ใกล้มากๆแล้วนะคะเพราะ mheemeesim เขาอยากจะหาเงินไปกับซิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปโกงอะไรมากก็อยากจะให้เข้าใจนะจุดนี้กันด้วยนะเพราะฉะนั้นบ้านมันก็อาจจะได้ช้านิดนึงแต่สุดท้ายเราตั้งใจว่าเราจะให้บ้านหลังที่เราสร้างแบบฉบับเต็มอะให้กับคนบ้านนี้จริงๆเพราะว่าเรารักทั้งครอบครัวนี้มากๆเลยทำให้การเล่นซิมของเรามันฟินมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอจบ episode นี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ใน episode หน้าอาจจะเป็น episode สุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้อนาคตเป็นตัวตัดสินขอบคุณที่ support ซับใจกันเสมอมาแล้วก็ติดตามซีรีส์นี้กันมาตลอดนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย